สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อเด็กหญิงชมพูนุช พรหมโสภาค่ะ เป็นตัวแทนจาก กลุ่มนะคะมารายงานนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ประวัติวัดอินทราวาสบ้านเก่าน้อยค่ะ วัดอินทราวาสบ้านเก่าน้อยนะคะถูกสร้างขึ้นเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ มีผู้ใจบุญนะคะ คือคุณตาอินแตงค่ะ เป็นผู้ตัด ความตระหนี่ถี่เหนียวนะคะ และความเห็นแก่ตัวของทรัพย์สมบัตินะคะ คุณตานะคะ ท่านได้ถวายที่ดินจำนวนเจ็ดไร่สิบสองตารางวานะคะ วัดอินทราน วัดอินทราวาสเนี่ยนะคะ ก็ มีเจ้าอาวาสรวมทั้งหมดเจ็ด รูปนะคะ ปัจจุบันนะคะ เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะคะ ก็คือ พระอธิการโสพลโสภโนนะคะ เป็นองค์ปัจจุบันนะคะ เนื่องด้วยนะคะคุณตาอินแตงค่ะ ท่านเห็นนะคะทรัพย์สมบัตินะคะ เป็นอริยทรัพย์นะคะ ซึ่งเป็นทรัพย์อันประเสริฐค่ะ ปัจจัยที่สำคัญนะคะ ก็คือการตัดโอกาสนะคะ และการผลิตถิ่นเหนียวในการมองเห็นทรัพย์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ชมนะคะ บริเวณรอบๆวัดนะคะไปค่ะดูกันค่ะ นี่นะคะก็จะคือ วัด โรงเรียนนะคะพระปริยธรรมค่ะ ซึ่ง จะเปิดสอนใน องค์สามเณรทั่วไปนะคะ เรามาดูตรงนี้กันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นก็จะเป็น พระนะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ ซึ่งสักการะได้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ จากนั้นก็เราจะมาชมศาลาการเรียนกันนะคะ เอ่อ เอ่อสร้างนี่ก่อนค่ะ นี่นะคะจะเป็น องค์ที่ เป็น เอ่อ เป็นอัฐะนะคะ อัฐอัฐิอาค่ะ ใช่ค่ะ เป็นอัฐินะคะของ เจ้าอาวาสนะคะ เจ้าอาวาสคนอดีตนะคะ เป็นอดีตเจ้าอาวาสนะคะ ก็คือพระครู สุมุตยาธรนะคะ นมัสการค่ะ นะคะเราก็ได้มากราบไหว้กันแล้วนะคะเรามาดูตรงนี้ค่ะ อ่า เรามาดูตรงนี้นะคะนี่คือโบสถ์ค่ะ โบสถ์สวยงามมากเลยนะคะซึ่ง สวยสวยมากๆเลยนะคะเรา มาดูเรามาดูรอบๆโบสถ์กันนะคะ อ่าที่จะเป็นรูปนะคะ ของพระพุทธเจ้านะคะกับ อ่า อ่าใช่ค่ะแล้วก็นี่จะเป็น อ่าตามหลักนะคะตามหลัก อ่านี่ก็คือจะเป็นด้านข้างนะคะ อ่าเรามาดูด้านหลังกันค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมแปลกใจไหมเอ่ยนะคะนี่คือ อ่าจะรูปที่ซ่อนด้านหลังนะคะด้านหลังเป็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็เดินมานะคะก็จะ สวดรอบวัดแล้ว แล้วค่ะท่านผู้ชม เรานะคะจะมาดูศาลาการเรียนเรียนกันนะคะ แดดร้อนมากเลยค่ะ เหงื่อออกหมดแล้วนะคะ นี่คือศาลาการประเรียนนะคะซึ่ง มี ประชาชนนะคะ ของหมู่บ้านวัดเก่าหมู่บ้านเก่าบ้านเก่าน้อยนะคะ จะมาทำบุญที่นี่นะคะตักบาตรอะไรก็จะมาทำที่นี่นะคะ อ่าก็ ค่ะสำหรับรายงานกลุ่มนะคะสภาพแวดล้อมของชุมชนก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ